ตอนที่ผมเข้าวงการ ตรวจสุขภาพใหม่ๆนะครับ คือเป็นอะไรที่ผมตื่นเต้นมาก คือเหมือนกับแบบผมไปสอบ entrance เข้ามหาลัยเลย ตอนที่แบบหมอเขานัดใช่ไหมที่จะไปฟังผลน่ะ คือแบบใจนี่แบบตุบๆๆๆแต่ว่าโอเคผลลัพธ์ของผมเนี่ยมันค่อนข้างโอเคนะครับ มีแค่ตัวเดียวที่มันติดอยู่ก็คือตัวไขมัน LDL ซึ่ง ผมไม่เข้าใจว่าทำไมน้องก็ต้องถูกบุลลีถูกเรียกว่าไขมันเลวทั้งๆที่จริงๆอะ LDL อะก็มีประโยชน์มีหน้าที่ของมันในร่างกายเราซึ่งถ้าเราไม่มี LDL เราก็ตุยใช่ไหมครับแต่ไม่เป็นไรก็คือ LDL อะผมสูงแบบปริ่มเลย ปริ่มที่จะเป็นอันตรายแล้ว ซึ่งหมอก็บอกว่าปีหน้ามาเจอกันใหม่ให้แบบไปกินคลีนอะไรเงี้ยนะ ลดพวกของทอดของหวาน ซึ่งผมก็ทำเพราะว่า มันเหมือนแบบเราอยากจะ ทำดีขึ้นเรื่อยๆอะมันเหมือนเป็นอะไรที่ผมเฝ้ารอใช่ไหมครับทีนี้ปุ๊บพอผมก็ไปตรวจสุขภาพในปีถัดมาเนี่ย คือแบบผมกะไปนี้แบบกะไปอวดหมออะกะแบบเอาว่าแบบอื้อฮือเรานี่แบบ คะแนนดีแน่อะไรเงี้ยปรากฏมันไม่ได้ แทบไม่ดีขึ้นเลยครับมันแค่มันลดลง ในปริมาณที่แบบคือเหมือนไม่ได้ทำอะไรอะทั้งๆที่ผมทำนะ อาโวคาโดก็ฝืนกินนะครับพวกปลาต่างๆนี่แล้วแบบพวกของหวานของทอดเนี่ย เหลือโควตาแค่อาทิตย์ละแบบวัน2วันน่ะซึ่งปกติผมจะกินแทบทุกวันเลย ซึ่งผ่านเป็นอย่างเงี้ยไป 2-3 ปีผมก็ไม่รู้สาเหตุว่า เออทำไมนะมันถึงไม่ลด จนผมแบบมาค้นพบอ๋อแล้วหมอเองอะ ก็พูดแต่ให้ผมกินดีๆนะครับก็พูดถึงเรื่องอะให้เรื่องออกกำลังกายด้วยเรื่องแบบ เรื่องนอนหลับให้ดีอะไรอย่างเงี้ย แต่ 2-3 ปีผ่านมาก็ไม่ดีขึ้น จนผมไปเจอพวกงานวิจัยและบทความเนี่ยผม ถึงบางอ้อเลย ซึ่งเดี๋ยวผมอะจะ โชว์งานวิจัยที่ผมไปอ่านมานะครับประมาณ3อันเผื่อคุณสนใจไปอ่านต่อได้ ในงานวิจัยเนี่ยระบุชัดเจนว่า LDL เนี่ยเจ้าไขมันเลวเนี่ย มันลิงก์กับความเครียด ซึ่งก่อนหน้าเนี้ยผมไม่มีทางเดาได้เลยเพราะผมคิดว่าเออความเครียดเป็นเรื่องของจิตใจถ้ามันกระทบกับเรื่องสมองอะไรอย่างเงี้ยเออผมยังพอเดาแต่แบบไขมันเลว ความเครียดคือแบบแต่พอผมอ่านงานวิจัยเนี่ย มันก็ make sense มากๆเลยนะครับผมจะเล่าให้ฟังว่ามันยังไงก็คือว่า เวลาที่เราอะเกิดความเครียดใช่ไหมครับ ร่างกายเราอ่ะมันก็จะปล่อย ฮอร์โมนคอร์ติซอลแล้วก็อะดรีนาลีนขึ้นมาซึ่งคอร์ติซอลกับอะดรีนาลีนเนี่ย มันมีประโยชน์สำหรับมนุษย์โบราณคือคุณต้องเข้าใจว่าร่างกายเราอ่ะ มันมี 100,000 ปีแล้วนะครับมนุษย์โบราณเนี่ยเวลาอยู่ในป่าใช่ไหมฮะ เวลาแบบพุ่มไม้มันแบบสั่นอะไรเงี้ยเราก็จะตกใจว่าเฮ้ยเป็นงูหรือเปล่า เป็นเสือเป็นสิงโตอะไรอย่างเงี้ย เจ้าคอร์ติซอลเนี่ย เขาก็จะออกมาแล้วไปสร้างน้ำตาลกลูโคสแล้วก็ทั้งตัวไขมันแล้วก็คอเลสเตอรอลซึ่ง สิ่งเหล่านี้ที่คอร์ติซอลสร้างเนี่ยเพื่อเป็นแหล่งพลังงานให้เราเตรียมตัวว่ามีอะไรปึ๊บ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 มาปึ๊บให้เราเครียดเรากังวลปึ๊บเนี่ย ให้เราอะเตรียมพลังงานเพื่อจะใช้ในการวิ่งหนีจากอันตราย ตัวอะดรีนาลีนก็เหมือนกับอะดรีนาลีนเนี่ยมันช่วยให้หัวใจเนี่ยเต้นเร็วขึ้นเพิ่มความดันโลหิตเพื่อให้เราเตรียมพร้อมในการวิ่งหนี แต่ในชีวิตประจำวันอะคุณคิดดูนะ ทุกวันนี้เราไม่ได้ไปเจอแบบ งูเสือสิงโตตามท้องถนนเลยกลายเป็นว่าคอร์ติซอลจากความเครียด ที่ผมเกิดขึ้นเนี่ยซึ่งตอนนั้นผมไม่รู้ตัวว่ามันไม่ดีขนาดนี้ก็เช่นแบบว่าจากอีเมลที่มันแจ้งเตือนผมแล้วผมก็เครียดเรื่องงานเรื่องข้อความต่างๆแล้วแบบตอนนั้นน่ะ ผมก็ไถฟีดบ่อย ซึ่งคุณก็รู้แล้วคุณไถฟีดเนี่ยคุณก็จะเจอแต่พวกข่าวไม่ดีสร้างความหงุดหงิดให้คุณอะไรต่างๆนานา สิ่งเหล่านี้ ทั้งวันน่ะ มันสร้าง ฮอร์โมนไม่ดีอ่ะ เกิดขึ้นทุกวันทั้งวันเลยแล้วไอ้เจ้าฮอร์โมนเหล่านี้ที่เป็นทั้งพวกคอเลสเตอรอลไขมัน LDL เนี่ยที่ถูกให้สร้างขึ้นมาทั้งวันอ่ะ คุณไม่ได้ไปวิ่งหนีงูหรือสิงโตที่ไหนอ่ะคุณไม่ได้ใช้มันอ่ะเพราะคุณไม่ได้ใช้มันปุ๊บเนี่ย คอเลสเตอรอล ก็คาอยู่ในร่างกาย ไขมัน LDL ก็คาอยู่ในร่างกาย แล้วมันไม่ดียังไงก็คือเจ้าคอเลสเตอรอลเนี่ย มันจริงๆเขาก็มีประโยชน์เหมือนกันนะครับคอเลสเตอรอลเนี่ยมันมีประโยชน์อยู่4เรื่องเรื่องที่1ก็คือจะเป็นเยื่อหุ้มเซลล์ทั้งหมดถ้าเราไม่มีก็ไม่ได้2เขาจะไปช่วยสร้างน้ำดีซึ่งน้ำดีเนี่ยจะมาช่วยย่อยไขมันจากอาหารของเราตัวคอเลสเตอรอลยังไปสร้างวิตามินดีเพื่อมาทำให้เกิดแคลเซียมเพื่อเสริมสร้างกระดูกให้คุณ นอกจากนั้นเนี่ยคอเลสเตอรอลยังเป็นตัวสร้างฮอร์โมนต่างๆในร่างกายด้วยแต่เวลาที่คอเลสเตอรอลอ่ะ มันเกิดขึ้นทั้งวันจากความเครียดอ่ะ แล้วไม่ได้ใช้อ่ะ มันก็เลยถูก กักเก็บอยู่ในเส้นเลือด แล้วมันก็พอกตัวหนาขึ้นเรื่อยๆทำให้เกิดปัญหาคือว่า เลือดคุณอ่ะมันไหลไม่ได้มันเหมือนมันอุดตันน่ะแล้วคุณอาจจะเกิดลิ่มเลือดอุดตันด้วยก็ได้นอกจากนั้นน่ะสาเหตุที่แย่อีกมากๆเลยคือว่ามันทำให้เลือดคุณเนี่ยแข็ง คุณสังเกตไหม ทำไมอ่ะคนยุคนี้มีปัญหาเรื่องแบบ เส้นเลือดแตกหรือเลือดที่เข้าไปในสมองแล้วมีปัญหา จากเส้นเลือดอะ เยอะมาก ซึ่งมันไม่แปลกเลยครับ เพราะทุกวันนี้มันเกิดจากความเครียดมาที่ตัวไขมัน LDL ก่อน ที่เราไปเรียกเขาไขมัน เลวเนี่ยจริงๆอ่ะ เขามีบทบาทเขามีหน้าที่ของเขานะครับ ก็คือตัวไขมัน LDL เนี่ยเขามีหน้าที่คล้ายๆเป็นแท็กซี่ ที่จะนำพาคอเลสเตอรอลจากตับไปสู่เซลล์ต่างๆในร่างกายทั้งหมด ไปสู่เนื้อเยื่อต่างๆในร่างกาย เพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่มี LDL อ่ะก็ไม่ได้ แต่เราไปเรียกเขาว่าไขมันเลว ซึ่ง ที่มันเลวเนี่ยก็เพราะว่ามันมีมากเกินไป มันถูกเอามาใช้งานโดยผิดประเภท คอเลสเตอรอลเหมือนกัน เวลาพูดถึงคอเลสเตอรอลคุณก็จะมองเลยว่า คือเขาเป็นสิ่งไม่ดีจริงๆแล้วอะทั้ง LDL และคอเลสเตอรอลเนี่ย ร่างกายคุณจำเป็นมากๆ ส่วน HDL ซึ่งคุณเรียกว่าไขมันดี จริงๆหน้าที่ของมันก็คือมีหน้าที่เก็บกวาดคอเลสเตอรอลที่คุณไม่ได้ใช้เข้าไปสู่ตับและทำลายทิ้ง แล้ว ในธรรมชาติเนี่ยทุกๆเรื่องอะอะไรที่มันมากเกินไปอะมันก็ไม่ดีอย่างเช่นถ้าเรากินแป้งเยอะอะทำไมเราไม่เรียกว่า carb เลวบ้าง พอเรารู้แล้วว่า ความเครียดเนี่ยมันทำให้เกิด LDL ที่สูง แล้วเราจะทำยังไง ก็คือสิ่งที่คุณทำได้ก็คือ มันพูดเหมือนง่ายก็คืออย่าเครียด นะฮะคุณก็ต้องหากิจกรรมอะไรที่คุณทำแล้วคุณรู้สึกผ่อนคลายไม่ว่าจะเรื่องฟังเพลงนะฮะคุณอาจจะออกกำลังกาย คุณอาจจะโยคะพิลาทิส หรือแบบนั่งสมาธิสวดมนต์อะไรก็ได้ แต่คุณก็อาจจะแบบเอ้ยพี่ ก็ผมเครียดอะเรื่องงานเจ้านายตามนะสิ้นเดือนเดี๋ยวจะบิลต่างๆที่ต้องจ่ายค่าใช้จ่ายต่างๆอะ มันจะไม่ให้ผมเครียดได้ไงคือ ท้ายที่สุดแล้วอะ สำหรับผมนะส่วนตัวนะที่ผมคิดได้คือ เราทำอันนี้ดีที่สุดหรือยังผมไม่ได้ให้คุณปลงโดยที่ไม่ทำ ถ้าคุณคิดว่าวันนี้ คุณทำดีที่สุดแล้ว อะไรจะเกิดมันก็เกิดครับ ก็ปล่อยมันไปอ่ะ แต่ไม่ใช่ว่าคุณนอนขี้เกียจไม่ทำอะไรอ่ะ นะแล้วก็เรื่องความเครียดเนี่ยมันยังเป็นบ่อเกิด ให้คุณน่ะทำลายร่างกายคุณน่ะทำให้ไอตัวคอเลสเตอรอลไอตัวไขมันเลวเนี่ยยิ่งแย่ก็เพราะว่าเวลาที่คุณเครียดใช่ไหมครับคุณก็จะมีแนวโน้มที่จะกินของหวานกินแป้งกินอาหารไม่ดีเข้าไปมากขึ้นเพราะว่าเวลาคุณเครียดอย่างที่ผมบอกร่างกายก็นึกว่าคุณต้องการพลังงานคุณก็อยากจะกินของหวานกินแป้งไอ้พวกนั้นน่ะยิ่งไปสร้างมันก็จะเป็นวัฏจักรที่มันอุบาทอ่ะ เครียดกินกินเครียดเครียดกินยิ่งแย่มันวนไปเรื่อยๆ2เวลาที่คุณเครียดอ่ะมันก็มีแนวโน้มสูงที่คุณจะขี้เกียจที่จะไปออกกำลังกายเพราะว่าการออกกำลังกายอ่ะมันเป็นการช่วยให้คอเลสเตอรอลมันน้อยลงลดลง แล้วก็ความเครียดอ่ะยังทำให้คุณนอนหลับได้ไม่ดีอีก ร่างกายคุณไม่ได้ซ่อมแซมตัวเอง คอเลสเตอรอลก็คาอยู่ในร่างกาย ท้ายที่สุดเนี้ย ผมก็หวังว่าทุกคนนะฮะจะมีค่า LDL ที่ดีขึ้น แล้วอนาคตเราอาจจะเลิกบูลลี่น้องเขาว่า LDL คือไขมันเลวก็เป็นได้ครับ